วาน้องนี่วะโอ้น้องใหม่นะตัวนี้ควงแฮเด้อควงแฮเด้อนี่นายพานนายถือขู่นี่คนถือขู่จันชิดหุ่นสิไปควงแฮจันสมเด็จเป็นผู้ชายคือสิได้ปลาหลายไอ้ดอกไปเบิ่งไปเบิ่งน้องกับบุกไก่เนาะ สิเด็ปลาคอบ่อดรือป่าอย่างเดียวแล้วามาปะเค็งเนะี่ยจะชดวนมาปะเชีงอง <c oughs> น้องๆๆๆน้อง,อง,อง,องอยู่ตรงหน้ามีดอกบัวพร้อม <c oughs> น้องแตน่บบ่มีป่าเนาะ คือว่าแล้วว่าน้องตัวนานำเลิกหรือปาร์ตโมยไงแต่ว่าน,น้องนี่กุ้งเละหลายเพราะว่าสอนแต่ละเทีอนี่ขั้มสอนกุ้งนี่เม็นโมพาดน,นะโซซิ๊กแพรกเน,ะนนะาะไปเนาะบรรยากาศซิ๊กแพรซิ <c oughs> ๊กโผ <c oughs> มันวันแพคกเลยนะซ <c oughs> ิกโผล่ซิกโผผูกควงแท้พี่ มาได้หลุนป่าได้หลุดมาข้นนี่สิควังแหพึ่งหรือบอลนี่เอาหนึ it, a, 1, 2, ่งสองสามจ้าอ้พึ่งเซยเนาะอาบได้น้ำหนาวจะมีเคียงไายสมบู พูดลูไปน้ำบาซิทอนพดเห็นบบบาซิทอนหาปานขอาบ้วูตได้ค่ะอื้าอบแกสเาอาบรดอาบโลดยังล่องเลิกเนอะขาลงไปงุ่มนะวาบอกว่าอาบรูดมันจะลงเลิกเ้อขาลงไปงุ่มเนี่ยวะเอะดลงโลดแก่เสียเนอ เบื้องที่แขวงมะทายครับมีการจิกตีนอีกเอาเอาสู้สองนิ้วเนี่ยสู้สองนิ้วเนี่ยนี่วะโอ้โได้เซิร์ก่อนเอาทั้งมาด้ก่อนเจ้าก่อนเลยถอนไปเลยเอากระถางลงลุมน้ำโลดมันจะมาเที่ยวขึ้นาาบันไดมาเบิ่งไกลๆดูมาไกลๆถึงแล้ว ยังยังกอนกอนยังอนตัวใหญ่ตัวใหญ่หนึงตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วเด่นู่วสันเนาะจังชิทนยังบัได้จักโตอ้าวได้อีกเลยคือมานแต่ฮาก็ลงไปได้อีกเลย สองผู้ใดปลาตัวหน่อยหรือตัวใหญ่าบาทนี่เอามาลุ้นน้ำกันเนาะปลาคอบอกพี่อ้ายมาบุ <c oughs> ได้อีกแล้ว <c oughs> โอ้ <c oughs> จันทิทนยังบุรกจั็กตัวทานลุ้นน้ำกันว่าจันทิทนจะได้อยู่บอ๋อ

ถือว่าโบเสียเถี่ยวเนาะมาถี้เนาะโบเสียเถี่ยวเลนนบาทเดียวนี่เลนะโอ้บาทเดียวสี่ตัวนี่แหละเออเอออย่าลงเลิกเด้อพ่อกี่ขนาดลงไปหางุ่มไหน่าจะลงเลิกเด้อเอามาเบิกน้ำกันเนาะสามตัวหนึ่งแล้วสองสามแล้วครับพี่น้อง สองสามแล้วเนาะโฟกัสทั้งเครื่องเด้อมาโฟกัสทั้งลุมไดยอืมเพื่นหาวหันเด้อไหมฮะป่าเนี่ยปกติกับแม่ผู้ชายอยู่ได้ลงฮะ <c oughs> แถวมือเน,นี่ยเพิ่นลงซ้ะมือนี่ยเออมือนี่้เพื่อนลงซะมือนี่ขอเพื่อนเป็นมือกรอกไงเด้อ อจะเป็นมือมือเองไหย้ยไพหูสถ้านทีนํำมาเดอ้ออยู่ในเดอ้อนี่ปักมุดให้เลยปักมุดให้เลยปีใหม่ยั่หน้อยนี่ <c oughs> ปีใหม่เลยติดตอ่อมาลดหาสถานทีพร้อมว่ามีดอกบัวพร้อมด้น้องตัวนี้ยยยดอกบัวลายเนาะห้ากระปูกห้ากระปูกห้ากระปูกสิปีนี้ได้นี่นะย่อมมีลายเลย จังน้อมันามเต็มบดแถวนี่บดหะไรปุญจักเอ้าโดดยึดต่วมต่วมคือแบบเป็ดบ่อโดดฮะวานไม้วานไม้บดเลยโอ้ยตีเสมอเลยสแน่แน่สามสามเลย มีเสมอแล้วครับมีเสมอแล้วเน่ทางนั่นเกิดอะไรให้กันได้เอามันยังมันยังมัดจงมันยังมัดจงตองใช้สิตัวใหญู่สีู้สีกันลุสนซีกันลุ้นซีกันสมอสมอไปกันเลยก็มาเขาทางเมียนก็ได้เพิ่นว่าเบิ่งได้หลายแล้วบ่โอ้หวานบาดเดียวได้นี่น้องอาจารย์สิทนนด้นนี่เด้อยน้องอาจารย์ชิทนนด้นี่เออโทรหาได้ ไปอยากมาหลินมาเทียเ่ยวนี่อากาศใ,ให่เบื้องของพ่ออับเนาะนี่นี่น,นี่บรรยากาศนี่ที่ว่าสุดยอดเลยเนี่ทงไฮทงหน้านี่พนมีสองน้องนี่น้องอย่างเป็นน้องกุ้งมีเด็กหน่อย,ยอีกฮะโอ้ลองปีงจับเดินเด้ปีงจับหำไหบรรยากาศบรรยากาศ้รราาศองพ่อ,อบนี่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 เป็ดก็มีนี่อยากกินเป็ดกระต้มเป็ด ีเป็ดมีปลาโอ้ไก่กับมีได้กินหลไรสำไรบอกอ่ะหมัมกมไรสำไรมีสมุนไพรพร้อมเนาะมีสวนสมุนไพรอีกได้ต้มไก่สมุใส่สมุนไพรที่ว่าสุดยอดอเราแหละคือบปรวานไม้เหมือนเบิดหรือบ่โอ้เจริญร้อนปีเสมอเลยจังว่ะฮึท่านน้ท่านเล่าบ่ายังได้เออ เออนี่เอเสมือแล้วเนาะสิาพามาบึงสวนสวนพักมีลายอย่างสวนหน่อยแต่วมีลายอย่างสวนกะอยู่ขันหัวเลยจับน้ำยังสมุนไพรบะสมุนไพรมีลายด้วยสวนนี่เด้ไปใสตุ้มไก่ อันเป็นสวนสมุนไพรเนาะ่าาออพตัวเด็ดตัวเด็ดมีระคอหา่บาโอ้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 ได้ประคอเน่หักคอเลยหักคอเลย หักคอเลยหักคอวะพักคอเลยักคอแล้วนี่นี่นีเอาเสียเปียกเพิ่มเพิ่อีกบัคคอเป็นลินลินนี่นี่นะเป็นลินลินเป็นวะลนแล้าเห็ดลีนี่ทำป็นเห็ดแฉะจสมไห้ใคผู้จักจิ้ทนเด้อโอ้โหธรรมดาเ้อมือเนาะปรทัมาได้โอ้โหคองแอมมาแล้วของแทมมาแล้วอันนี้นะโมเมนตควงคนมาหลังแฮนี่นั่นคองแอมมาแล้ว เออมาบางกรนบางกอนอันยองกออันยองกอนได้ได้สามตัวโลคนมานคนมานนั่นคนมานสามตัวโลได้เลยอืมที่ประกอบเพาะมัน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 เกือบลุดเกือบลุดแล้วไม่เดียวเอามาลุดเบิ้งบานรในอยู่แฮสิได้แจ็โตบาทเดียวได้เนาะบาทเดียวเราไมาสรุปน้ำกันบบบสุดท้ายว่าได้บาทเดียวได้แจ็โต ติดมาอยู่บ่บ่มี่แจักโตติดกันแท้โล่นึงเลยเนาะใส่ใส่นี่นี่ผลงานบาทเดียวเด้อยเลยทุกผลงานบาทเดียวเนี่ยผลงานจันทิทุนนี่ปีใหม่เด้อใครเป็นหมู่เป็นครูเพิ่นอีกอะอินบอกฮาเพิ่นได้ต้องการปลากะราคาโล่เธอได้โล่หนึ่งสามสิบเนาะปลาน้องโล่หนึ่งสามสิบมาลงเองโล่ไเองโลเสหะ ถือเบียร์มาพร้อมนี่ถือว่าบริจายตัวนี้เอาสันสันเนาะสำเนียงเนาะบายบายยันทร์สุธนบายบายสบายบายคลิปหน้าได้เจอกันใหม่เออบายบาย